นี่คือเรื่องราวแบบจัดเต็มของเรื่องใครคือเจ้าของแหวน อย่าคิดว่าของเก่าทุกชิ้นที่มีราคาควรเป็นของเรา เพราะบางอย่างถึงจะเจอก่อนก็ไม่ได้แปลว่ามีสิทธิ์ครอบครอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเอก ชายธรรมดาที่ไม่ได้มีชีวิตหรูหรา ไม่ได้ร่ำรวย แล้วก็ไม่ได้มีใครรู้จักชื่อเสียงของเขา สิ่งเดียวที่เขามีคือความเชื่อเรื่องของเก่า ว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง เขามีอาชีพตระเวนหาของเก่าตามบ้านร้าง วัดเก่า แล้วก็พื้นที่ที่คนไม่ค่อยกล้าเข้า บางแห่งเป็นบ้านที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว บางแห่งเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระจำพรรษา บางแห่งไม่มีแม้แต่ชื่อเรียก เป็นพื้นที่ที่คนในละแวกนั้นพูดตรงกันว่าอย่าเข้าไปยุ่ง แต่ยิ่งถูกห้ามเขากลับยิ่งอยากเข้าไป เพราะในความคิดของเขาของที่ถูกลืม ของที่ไม่มีใครกล้าแตะมักเป็นของดีมีค่าเสมอ และของแบบนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตคนธรรมดาอย่างเขาเปลี่ยนไปได้จริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเจอของเก่ามามากมาย ตั้งแต่พระเครื่องเก่า เครื่องเงิน เครื่องถม ไปจนถึงเครื่องรางที่ไม่มีใครกล้ารับซื้อ บางชิ้นขายได้ราคา บางชิ้นต้องเก็บไว้นานจนกลายเป็นภาระ แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังเชื่อเสมอว่าสักวันหนึ่ง เขาจะเจอของชิ้นที่ใช่ ของชิ้นเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้จริง และวันนั้นก็มาถึง ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่รกร้าง ไม่มีถนนตัดผ่าน ไม่มีบ้านคนอยู่ใกล้ บ้านหลังนั้นเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ประตูผุ หลังคารั่ว พื้นไม้ส่งเสียงดังทุกครั้งที่เหยียบ แต่ในบ้านหลังนั้น เขาเจอแหวนธำมรงค์วงหนึ่ง วางอยู่ในกล่องไม้เก่าๆ ไม่มีลวดลายโดดเด่น โลหะหม่น ลายแทบเลือน ดูธรรมดาจนไม่น่าสนใจ แต่ทันทีที่เขาหยิบมันขึ้นมา เขารู้สึกได้ทันทีว่าแหวนวงนี้ไม่เหมือนของเก่าที่เขาเคยเจอ มันไม่ได้หนักที่น้ำหนัก แต่หนักในความรู้สึก เหมือนมีบางอย่างจับมือเขาไว้แน่น และไม่อยากให้ปล่อย เขานำแหวนวงนั้นไปให้คนรู้จักที่ดูของเก่าหลายคน ทั้งพ่อค้า เซียนพระ และคนที่คลุกคลีกับของโบราณ พูดเหมือนกันโดยไม่ต้องนัดหมายว่าของชิ้นนี้ไม่ควรเอาออกมา ไม่มีใครบอกเหตุผลชัดเจน ไม่มีใครอธิบายที่มา บางคนถึงกับไม่ยอมจับแหวน แต่ทุกคนแนะนำเหมือนกันว่าให้เอาไปคืนที่เดิม เอกเลือกที่จะไม่ฟัง เขาเชื่อว่าถ้าเขาเป็นคนเจอก่อน เขาก็มีสิทธิ์เขาเอาแหวนกลับบ้าน ตั้งใจจะเก็บไว้ก่อน รอจังหวะ รอคนรับซื้อที่ราคาแพง หรือรอวันที่ของชิ้นนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้จริง หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องแปลกก็เริ่มขึ้น เริ่มจากคนแปลกหน้าที่เขาไม่เคยเห็นหน้า แวะมาหาเขาที่บ้านโดยไม่มีการนัดหมาย บางคนมาถามดีๆว่าของชิ้นนั้นยังอยู่ไหม บางคนมาพูดตรงๆว่าของเนี้ยผมว่าไม่ใช่ของคุณนะ เอาไปคืนเถอะ บางคนพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนเตือน บางคนพูดเหมือนสั่ง แต่เอกก็ไม่ฟัง เขาเลือกที่จะปฏิเสธทุกครั้ง เขาเชื่อว่าถ้าไม่คืนก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ จนคืนหนึ่ง มีคนพูดกับเขาตรงๆ โดยไม่อ้อมค้อมว่าถ้าไม่คืนเจ้าของจะเอาคืนเองนะคำพูดนั้นไม่ได้ทำให้เขากลัว แต่กลับทำให้เขาโกรธ เขาไม่เชื่อว่าของชิ้นหนึ่งจะมีอำนาจเหนือชีวิตคนได้ และเขาก็เลือกใช้วิธีที่ผิดที่สุด เขาเลือกไปพึ่งคุณไสยที่สกรปรกกว่าเดิม ไปหาหมอไสยที่ขึ้นชื่อว่าแรง และไม่สนว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง หมอคนนั้นบอกเขาชัดเจนว่า ถ้าจะเอาแหวนวงนี้ไว้ต้องมีของไปสังเวยเขานะ แต่สุดท้ายเขาเลือกทางที่เลวร้ายที่สุด เอกยอมเอาชีวิตของภรรยาตัวเองไปแลก เขาเชื่อว่าถ้ามีของไปสังเวย สิ่งลี้ลับก็จะยอมถอย และทุกอย่างจะจบ พิธีผ่านไป คืนผ่านไปภรรยายังใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเขาเองเขาเริ่มอาเจียนออกมาเป็นน้ำสีดำมีกลิ่นคาวเหมือนของเน่ากลางคืนเขานั่งตาลอยมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนคอยใครบางคนแล้วก็นั่งพูดพึมพำอยู่คนเดียวทุกคืนอาการของเอกก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนคืนหนึ่งหลังเที่ยงคืนเขาหายออกจากบ้านไปโดยทิ้งแหวนธรรมรงค์ไว้เหมือนเดิมคนที่เคยมาทวงพูดเพียงประโยคเดียวว่ามึงเลือกเองมึงต้องรับเองภรรยาของเอกตัดสินใจแจ้งความตำรวจออกตามหาและในที่สุดก็พบเขาเป็นศพอยู่ในบ้านร้างห่างจากบ้านประมาณ3 กิโลเมตรสภาพศพนอนกอดถุงผ้าเก่าข้างในมีเพียงชามข้าวสังกะสีไม่มีของมีค่าใดๆและตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าแตะแหวนธรรมรงค์วงนั้นอีกเพราะทุกคนรู้แล้วว่าบางอย่างไม่ได้ต้องการของแลกแต่มันต้องการเจ้าของแต่เรื่องนี้ยังไม่จบลงเพียงแค่นั้นเพราะหลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือนข่าวลือแปลกประหลาดเริ่มค่อยๆแพร่กระจายออกมาในกลุ่มคนเล่นของเก่าและพ่อค้าของโบราณอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่องมีคนอ้างว่าข่าวลือแปลกประหลาดเริ่มค่อยแพร่กระจายออกมาในกลุ่มคนเล่นของเก่าและพ่อค้าของโบราณอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่องมีคนอ้างว่าเห็นแหวนธรรมรงค์วงหนึ่งปรากฏขึ้นในตลาดของเก่าบางแห่งเป็นแหวนสภาพเดียวกันโลหะมนสีซีดลวดลายเลือนลางเหมือนกับวงที่ชายคนนั้นเคยพบในบ้านร้างทุกครั้งที่มีคนพยายามสอบถามว่าแหวนวงนั้นเป็นของใครหรือร้านได้มาจากที่ใดร้านนั้นจะปิดตัวลงในวันถัดมาราวกับไม่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นมาก่อนบางตลาดถึงขั้นไม่มีหลักฐานใดๆเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายป้ายร้านหรือคำยืนยันจากพ่อค้าใกล้เคียงเหมือนร้านนั้นถูกลบออกจากความจริงไปเฉยๆมีคนเล่าว่าในร้านของเก่าที่ปรากฏแหวนวงนั้นมักมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่มุมร้านรูปร่างผอมซูบซีดดวงตาลึกโหลและไม่เคยพูดกับใครชายคนนั้นไม่แสดงท่าทีเหมือนพ่อค้าไม่เสนอขายของและไม่ต่อรองราคาเขาเพียงนั่งมองแหวนธรรมรงค์วงนั้นตลอดเวลาราวกับกำลังเฝ้ามันสิ่งที่ทำให้คนที่เห็นรู้สึกขนลุกคือใบหน้าและรูปร่างของชายคนนั้นคล้ายกับผู้ตายจากเรื่องนี้อย่างน่าประหลาดจนแทบแยกไม่ออกว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยืนยันหรือเข้าไปพูดคุยเพราะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดตรงกันว่าชายคนนั้นไม่มีเงาสะท้อนในกระจกของร้านบางคนพยายามแอบถ่ายภาพแหวนเพื่อส่งต่อให้กลุ่มคนเล่นของเก่าดูแต่เมื่อเปิดภาพกลับพบว่าในภาพไม่มีทั้งแหวนไม่มีชายคนนั้นและไม่มีแม้แต่ร้านเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหลายพื้นที่จนคนในวงการเริ่มหลีกเลี่ยงการพูดถึงแหวนธรรมรงค์วงนี้อย่างเปิดเผยหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าบางทีสิ่งที่แหวนต้องการอาจไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่การสังเวยและไม่ใช่ของแลกอย่างที่ใครเข้าใจแหวนอาจไม่ได้ต้องการความตายแต่ต้องการใครบางคนที่เหมาะสมจะอยู่กับมันตลอดไปโดยไม่สามารถปฏิเสธหรือหลุดพ้นได้มีความเชื่อเริ่มแพร่กระจายว่าแหวนวงนี้มีหน้าที่ของมันและมันจะเลือกคนที่เข้ามาครอบครองให้กลายเป็นผู้ทำหน้าที่นั้นแทนหน้าที่ที่ไม่ใช่ของเจ้าของไม่ใช่การครอบครองแต่เป็นการเฝ้าการรักษาและการอยู่ร่วมกับมันอย่างไม่มีวันจบสิ้นและเมื่อใครก็ตามถูกเลือกแล้วคนคนนั้นจะไม่หายไปจากโลกนี้ทันทีแต่จะค่อยๆเลือนหายจากการรับรู้ของคนทั่วไปเขาจะยังปรากฏตัวในบางสถานที่ บางเวลา แล้วก็บางสายตาแต่ไม่อาจถูกบันทึก ไม่อาจถูกยืนยัน แล้วก็ไม่อาจถูกช่วยเหลือ แหวนธำมรงค์วงนั้น จึงไม่เคยหายไปจริงๆ เพียงแต่เปลี่ยนจากมือของคนหนึ่งไปสู่พันธะของอีกคนหนึ่งอย่างเงียบงัน จากคนที่เคยคิดว่าตนเองมีสิทธิ์ครอบครอง เพราะเป็นผู้พบมันก่อน กลายเป็นคนที่ไม่อาจวางมันลงได้อีกเลย และบางทีเรื่องนี้ก็อาจไม่ใช่เรื่องของแหวนต้องคำสาปแต่เป็นเรื่องของมนุษย์ที่เข้าใจผิดระหว่างคำว่าได้มากับคำว่าควรได้ เพราะสุดท้ายแล้วแหวนวงนั้นอาจไม่เคยเป็นของใครเลยก็ได้